สวัสดีค่ะ ทุกท่านค่ะ วันนี้มาทานอาหารกลางวันด้วยกันนะคะ อันนี้ได้แกงไก่ใส่หยวกนะคะ นี่เป็นแกงไก่ใส่หยวกค่ะ อ่าไก่เป็นไก่เหนียวเนาะเป็นไก่เหนียว เป็นไก่บ้านไก่เหนียวนี่ค่ะ เอามาแกงใส่หยวก แกงกะทิใส่หยวกก็อร่อยดีนะคะ เป็นการเป็นแกงเผ็ดนะคะ แกงเผ็ดแกงกะทิใส่ ใส่หยวกอร่อยดีค่ะ แล้วก็ ข้าวสวยร้อนๆ ส่วนผลไม้ก็จะเป็นแอปเปิลกับกล้วย แอปเปิลยังไม่ผ่าสักที <laughs> แอปเปิลบ้านนี้ไม่ผ่าสักที แล้วก็กล้วยนี้คือกล้วยเล็บมือนางนะคะ กล้วยเล็บมือนางนั่นค่ะ คุณครูมีเยอะเลย กล้วยเล็บมือนางเนาะ อันนี้เครือหนึ่งนะคะ นี่เครือหนึ่งแล้วก็ ได้เยอะประมาณนี้ กินหมดไหมหมดค่ะ เพราะว่าเป็นคนชอบรับประทานกล้วยนะคะ เป็นคนที่จะชอบรับประทานกล้วย กล้วยเล็บมือนางเนี่ยมีความดีก็คือว่า เขาจะเนี่ยนะคะ เนื้อเขาจะแน่นนะคะ ถ้าจะเป็นกล้วยที่มีเนื้อแน่น อันนี้กล้วยธรรมชาติค่ะ ไม่มีไม่มีฉีดยาไม่มีอะไรทั้งสิ้นเป็นกล้วยธรรมชาติเนาะ เขาจะมีเนื้อแน่นมีความอร่อย เหมือนกล้วยหอมผสมกับกล้วยน้ำว้านะคะ เป็นเหมือนกล้วยหอมผสมกับกล้วยน้ำว้าค่ะ ก็อร่อยดี อันนี้ก็จะเป็น อาหารกลางวันของมื้อนี้ของคุณครูนะคะ แกงหยวกนี่คือ อร่อยมากเลยแกงหยวก แล้วก็จริงมีปลาดุกด้วยเนาะนี่ เป็นปลาดุก แต่ว่า ปลาดุกจะเอาไว้ให้น้องบิงซูนะคะ เมื่อคืนกินแล้วปลาดุก เหลือตัวหนึ่งตัวหนึ่งคลุกข้าวให้ ไปไหนเนาะนี่ กินแล้วมานอนแล้ว <coughs> กินไม่หมด ส่วนคนก็จะกินแกงหยวกใส่ไก่เมื่อคืนซื้อมาแล้ว ถุงหนึ่งแบ่งกินสองครั้งนะคะ นี่ซื้อมานะคะ เป็นแกงหยวกเนาะ แล้วก็มาทานข้าวด้วยกันนะคะ ทุกคนทานข้าวด้วยกันค่ะ ก็ขอฝากช่องขนมตาลอิ๋งอิ๋ง ชาแนลด้วยนะคะ อาหารกลางวันวันนี้เป็นแกงหยวกใส่ไก่ค่ะ แล้วก็ ผลไม้เป็นกล้วยเล็บมือนางกับแอปเปิลนะคะ กินกับข้าวหอมสวยร้อนๆค่ะ อาหารกลางวันมีคุณค่า อย่าลืมนะคะ ทานอาหารทุกวันแล้วให้สุขภาพดี มีความสุขค่ะทุกท่าน ขอบคุณที่มากดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดชมในช่องขนมตาลอิ๋งอิ๋ง ชาแนลนะคะ พบกันไลฟ์หน้า ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ อิ่มๆ อร่อยนะคะ